มาต่อเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเขาเรียก เหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะครับ ไปออกที่วัดพลับพลา นะครับในปีหนึ่งสี่ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนมดำนะครับ เหรียญนี้นะครับก็มีแยกเล่นนะ นะครับมีแยกเล่นบล็อกสายฝนบล็อกตารางนะครับบล็อกสายฝนก็อยู่ในเกณฑ์ พันกว่าบาทนะครับ ส่วนบล็อกตารางก็ ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย บวกลบนะครับ ห่างกันไม่มากนะครับ แต่จะเน้นสวยนะครับเน้นสวยไว้ก่อนนะนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกสายฝนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับสังเกตนะจะมีเส้นขนแมวนะครับวิ่งลงมาแบบสัดสานะครับแบบนี้นะครับ นี่จึงเรียกบล็อกสายฝนนะครับ นะสัดสาดเลยโอ้โหสวยนะครับเหรียญนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม เสี้ยนแบบสายฝนนะครับวิ่งลงมานะครับ นี่ แบบนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งพัน บวกลบนะครับ พี่เพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคา เหรียญหลวงพ่อแดงหลังหลวงพ่อเจริญ ออกวัดพลับพลาปีหนึ่งสี่แบบนี้ อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งพัน บาทบวกลบครับ